สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแบ่งปันความสุข by Pui กับรายการทำอาหารง่ายๆกับปุ้ยนะคะ วันนี้ปุ้ยจะพาทุกคนทำคุกกี้ช็อกโกแลตโอริโอ้ใช้วัตถุดิบแค่ สาม อย่างเท่านั้นนะคะ วิธีทำง่ายมากค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย วันนี้เราจะใช้ถั่วลิสงเป็นตัว filling นะคะ ปุ้ยใช้ถั่วลิสง หนึ่งร้อย กรัม ใช้แบบกระเทาะเปลือกแล้วนะคะนำมาล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ใช้หม้ออบลมร้อนค่ะ อบด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศา สิบห้า นาทีนะคะ ถ้าใครไม่มีหม้ออบนำไปคั่วได้ค่ะ พอครบ สิบห้า นาทีนะคะ ถั่วก็จะออกมาเหลืองกรอบพอดีเลยนะคะ เราต้องพักเขาไว้ให้เย็นก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าถั่วยังไม่เย็นเนี่ยเขาจะหนืดๆนะคะ ถ้าเย็นแล้วเขาจะกรอบค่ะ จากนั้นก็นำถั่วมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เลยนะคะ เพื่อที่เราจะนำมาเป็น filling นะคะ ถ้าใครไม่ชอบทานถั่วลิสงหรือว่ามีเป็นเม็ดหิมพานต์นะคะ มะม่วงหิมพานต์ก็คือใช้ได้ค่ะ มะม่วงหิมพานต์ก็จะกรอบมันไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ปุ้ยเลือกเป็นถั่วลิสงค่ะ ราคาถูกแล้วก็อร่อยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำในส่วนของช็อกโกแลตค่ะ วันนี้ปุ้ยใช้เป็นช็อกโกแลต coating นะคะ ถ้าใครไม่มีช็อกโกแลต coating ก็สามารถใช้เป็น dark chocolate ที่หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยก็ได้ค่ะ แต่ว่าช็อกโกแลต coating เนี่ยเขาจะถูกนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับการนำมาทำเคลือบด้านนอกแบบนี้นะคะ หรือว่าจะใช้เป็นช็อกโกแลต compound ก็ได้ค่ะ ปุ้ยใช้ทั้งหมด สองร้อย กรัมนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้แล้วนะคะ ก็นำมาตุ๋นบนน้ำเดือดค่ะ เราจะตุ๋นจนกว่าช็อกโกแลตจะละลายเลยนะคะ ช็อกโกแลต coating สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายส่งเบเกอรี่ทั่วไปนะคะ หรือว่าจะซื้อทางออนไลน์ เว็บ Shopee หรือว่า Lazada ก็มีขายนะคะ ราคาประมาณร้อยกว่าบาท ราคาก็จะไม่เท่ากันนะคะ เราก็ต้องมาเปรียบเทียบราคาแล้วก็เลือกซื้อกันนะคะ ตุ๋นจนช็อกโกแลตละลายแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ในส่วนผสมของถั่วลิสงลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันนะคะ ในระหว่างนี้ก็คือปิดแก๊สได้เลยนะคะ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมในส่วนของโอริโอ้กันนะคะก็จะใช้โอริโอ้ขนาดแบบนี้นะคะ หนึ่งแพ็คจะมี สิบสี่ อันนะคะ สูตรนี้ก็คือจะพอดีเลยนะคะ สิบสี่ อัน ถ้าใครไม่ใช้แบบแพ็คใหญ่แบบนี้นะคะ ก็สามารถซื้ออันละห้าบาทนะคะ ซองละห้าบาทจะมีทั้งหมด สาม ชิ้นค่ะ ก็จะได้ประมาณ ห้าซองนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็นำโอริโอ้ของเราลงไปเคลือบกับช็อกโกแลตที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ แนะนำให้ใช้เป็นกระดาษรองอบนะคะ เพราะว่ากระดาษไขรองอบเนี่ยเขาก็จะมีความมันนะคะ ถ้าช็อกโกแลตแห้งแล้วเนี่ยเราจะแกะออกมาง่ายนะคะ จะไม่ติดกับภาชนะนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่มีกระดาษไขสามารถใช้เป็นใบตองแทนได้นะคะ เพราะว่าใบตองเนี่ยเขาก็จะมีความมันนะคะ เขาก็จะไม่ติดภาชนะเช่นกันค่ะ เดี๋ยวปุ้ยจะจัดการเคลือบทุกอันจนหมดนะคะ พยายามอย่าให้เขาติดกันจนเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าช็อกโกแลตเขาแห้งแล้วเนี่ยเขาก็จะจับตัวเป็นก้อนนะคะ ถ้าติดกันก็จะเอาออกยากนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่มีโอริโอ้ก็สามารถใช้เป็นยี่ห้ออื่นได้นะคะ ครีมโอฟันโอ ก็เลือกรสชาติตามที่เราชอบเลยค่ะ เดี๋ยวจะทำจนหมดนะคะ เสร็จแล้วนำไปแช่ตู้เย็นค่ะ แช่ช่องธรรมดาหรือว่าช่องฟิตก็ได้นะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ หลังจาก ยี่สิบ นาทีผ่านไปนะคะ คุกกี้ช็อกโกแลตโอริโอของเราก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวปุ้ยจะผ่าให้ดูเนื้อข้างในนะคะ อันนี้คือปุ้ยเพิ่งนำออกมาจากตู้เย็นใหม่ๆนะคะ เขาก็จะมีความกรอบนะคะ ก็จะแข็งนิดนึงค่ะ ด้านในก็จะน่ากินมากเลยใช่ไหมคะทุกคน ถ้าใครชอบก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ